อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อมถึงจะเริ่มต้น สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังใจทุกวัน ช่องเล็กๆนะคะที่อยากเป็นพลังใจนะคะให้คุณทุกวัน หัวข้อวันนี้นะคะ อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อมถึงจะเริ่มต้น คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมนะคะ ยังไม่พร้อมเลย ขอรออีกหน่อย ตอนนี้ยังไม่มีทุน ไม่มีเวลา ไม่มีความมั่นใจ แล้วคุณก็ผัดวันประกันพรุ่ง รอแล้วรออีก จนวันหนึ่งคุณหันกลับมาแล้วพบว่า เวลาผ่านไปมากมายโดยที่คุณยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย ความจริงคือ เราไม่มีวันพร้อม 100% หรอก คุณอาจไม่มั่นใจ คุณอาจมีความกลัว คุณอาจยังขาดหลายสิ่ง แต่ถ้าคุณไม่เริ่มตอนนี้ คุณอาจจะไม่มีวันได้เริ่มเลย ทุกก้าวเล็กๆที่กล้าเริ่ม จะค่อยๆสร้างความมั่นใจให้คุณ ทุกครั้งที่ลงมือทำคุณจะเก่งขึ้นทีละนิด และสิ่งที่คุณเคยคิดว่ายังไม่พร้อม มันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากกว่าที่คุณเคยจินตนาการไว้ อย่ารอให้ทุกอย่างลงตัว เพราะบางทีการเริ่มต้นต่างหาก คือสิ่งที่จะทำให้ทุกอย่างลงตัวในที่สุด ชีวิตไม่รอใคร ความฝันของคุณก็ไม่ควรต้องรอ แค่เริ่มเถอะด้วยสิ่งที่คุณมีอยู่ตอนนี้ และเชื่อในตัวเองว่าระหว่างทางคุณจะหาทางได้เสมอ วันนี้คุณพร้อมพอที่จะเริ่มแล้ว แม้จะยังไม่พร้อมทั้งหมดก็ตาม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องพลังใจทุกวัน เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจดีๆ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อไป อย่าลืมนะคะว่าคุณมีพลังในการเปลี่ยนชีวิตตัวเองเสมอ